สำบายดีพี่น้อง เพิ่นมาเห็นอีหยังบาดนี่ มาเห็นบักมี่ใหญ่ มาเห็นบักมี่หลายว่าซะ ต้นหนึ่งก็ปาดมาดกกระดอกกระเดี่ยแท้
เขียบก็เริ่มติด อ่อนไม่อยากเอาไปกิน ไผ่ซุปเนาะ
โอ้เพิ่นมีงัวพี่น้อง สามตัว
มาเด้อ อะไรก็ยังไม่แล้ว
อะไรก็ไม่แล้วก็ไม่เป็น
เพิ่นมาซิมในน้ำข้าวปุ้นนี่
อ๋อเด้อ
เมื่อยซิมแหละนี่มันยังจาง
ว้าทางนี้มากินก่อน
สวัสดีน้อง
บ่าวไข่ไปไส
ออกไปส่งข้าวปุ้นให้ย่า
ป้านะมันคือมีซองสูตรวันนี้ได้ไดหึ
สูตรเดียวแต่ว่ายังมันบ่พอข้าวปุ้นเลยแบ่งสองหม้อ
อืม
หากซิมนะได้ก็ยังจางอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เรียกบ่ฮู้ตัวจะเว้านะเฮ็ดในเฟซ
ฮะ
เรียกบ่ฮู้ตัวจะเว้า
ขวัญยาวๆนี้
แบบมันเป็นพวงลงมาเด้
ขวัญหนึ่งมีซองหมากนี่มันคือแบบ
มันบ่จับ
บ่อยากจับอ่ะ
มาไหม
มันงามโพด
เอา
ไปได้กินข้าวพร้อมเขานะ
ชิมมาข้าวปุ้นก่อน
500เข็ม
กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ลาย
สวัสดีพี่น้อง
น้องมอสก็มาแต่เช้าอะลี
คันสิเบิ่งตีนงัวกับไข่เอาออกมือให้ย่าเผา
มาฮอดเมื่อกี้นี่
อ้าวบ่หาก็มาไล่เลี่ยกันนี่บ่
เลย เออฮากะมา
มันคือบ่กินข้าวแต่คือหนัง
เอามาแกงปลาออกมา
กินแกงปลาอยู่เฮือน
มาอิหยังซะ
เมื่อกี้กับพุ้น
เฉพาะมากินข้าวปุ้นซื่อ
บ่มา หากว่าป้าสิมา
อีแม่นะ เราจะขึ้นบักสอง
เอาหากว่ามื้ออื่นป้าสิมากินเด้อมาแล้วแล้วว่ะเฮ็ดแซ่บๆเด้อจักแซ่บบ่แซ่บบ่น้ำข้าวปุ้น
ๆ น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
เมื่อยซีมนะพี่น้องมันยังจางอยู่เดี๋ยวนี้
ยังจางอยู่ค่ะ
เกลือปลอม ที่มึงเนี่ยอันทงมาโหลดเกลือนะ
อันเด้เกลือเนี่ยอันเกลือขี้ทาเกลืออันนั้นเด้เกลือเขาเจ้าต้มอันเด้
โอ้เราเจอกีตาร์มันเข้ม
มันบ่ได้เค็มได
เออ
บอมันบ่เข้มเป็นเกลือนะ
เออเด้ขาตั้งกล่อง
มันคือเกลือทงไง
ข้างหลังอะน่ะ
เออ
โตซื้อใหม่นะห่ออยู่ในพุ ยังบ่ได้ใส่
ยังบ่ทันได้มีไผมาบ่ทีมโนนสูงมาแล้ว
ยังมีแต่โทรมาสั่งเดี๋ยวนี้ว่า ได้จักสูตรและท่อมนะเดี๋ยวนี้ได้จักหมอเลย
<laughs>
ยังขีดหาอยู่เดี๋ยวนี้
เขาป้าว่ายังกับท่านมาเนาะ
สายจุอ่ะ
ไอ้เจือไทยแจ้งเพื่อน
จวดจ้า
บายบายจุมเพิ่นนัดนะ
เอาเด้
สิมาแบบอันนั้นเด้
อัน
มาแบบแจ้งเลยเด้
เออโดย
เบิดคืนบ่
น้ำเรื่องมาแล้ว
หมอลำเรื่องบ่าย 2บ่าย 3ตี
เอามือในบ่มันเรื่องนะ
เออมื้อแรงนี่แหละ
มืออื่นมามืออื่นจังมา
มื้ออื่นจังมาหมด
มื้ออื่นมาเก็บถุงยางแล้วมื้ออื่น
มือเนี่ยมาเก็บไปน่ะขวดแล้วมือ
เอ้ยน้องมอสสิมามื้ออื่นก็เก็บขยะเขาแล้วขยะเขาแล้ว
คือว่าเห็น3 มื้อแล้วคืนเดียวบ่
ใช้เหตุจำ
เอาแม่นบ่
เออ
ไม่คุณพูดแต่เสียที่ว่า3 มื้อ 3 คืน
ใช่เลย
ไปเว้า
แม่นว่าไม่ได้คืนเดียวท่าน
ไปอยู่ใส่มามอด
เอาบักลิงบ่ได้ตักเอาบ่ต้มนะ มึงปรุงแล้ว
ปรุงแล้วใส่เกลือไปหน่อย
เกิดมา
จะเกินว่านะ
20 ปีเพราะว่าแต่ละบ้านน่ะเฮ็ดบุญ3 คืนบ่แม่นงาน เฮือนหินบ่แม่นงานทอดโพด
มึงปรุงคือบ่ตักเอา
น้ำข้าวปุ้นนี่นะพี่น้อง
จะเป็น
สองหม้อพุ่นเนาะ
ของอันบักหลีกปรุงเหรอ กูบ่ได้เป็นคนปรุง
ยังไม่กินไม่บอกปรุง
ปาดเมียข้าวปุ้นสุดยอดนี่ครัวไอ้แคทเนาะ
กินแต่ก่อนปรุงปรุงแล้วบ่
เนี่ยเรียกเขาจะไปแย่งเกียรติใส่หัวนี่โลดพอเหมาะสุด
ตัวนี้น้ำท่านได้อุ่น
จะไปจักตา พวกติดตา
ปาดโถ
เอาไปกิน
บ่ได้ตั้งโตมากินอีหลีแล้ว
อันนี้ก็ปุ่นทางล่างมึงนะ
ก็มากินอยู่เนาะเบิ่งมานั่งเบิ่งคือมอสได้มอสแต่มานั่งเบิ่ง
ประมาณ
มากินมาแต่เฮือน
เออมอสแต่กินมาแต่เฮือน
มากินข้าวปุ้นมาสั่น
ข้าวปุ้นจักโลอะนะป้าพี่น้อง
15 โล
เดียวกินบ่ได้
ไปพักดู
ใช่
ข้าวปุ้น15 โลพี่น้อง
มาเห็นกับปุ้ยว่าไอ้ออกจันหัว คือว่าจังซะ
ยังก็
มึงก็พูดในกลางทางน่ะแกเนาะออกจันหัวมาบ่ได้ดิ
เขาคือตั้งไว้ในกลางทาง
ตั้งไว้กลางทางเลย
ในใช้
นี่นะ
เขาเจ้าสิปิดถนนบ่จัก
ออกไปหักหัว
พี่เท่เนี่ย
เออมื้อแรงรถมันถึงติดเด้
มึงคิดบ่ว่าสิได้ยินเสียงหมอลำเรื่องมื้อแลงน่ะ จักน้อยเขาก็มาเนี่ยบ่เห็นบ่กางเต็นท์กางสั่งโต๊ะมาข้างใน
เขาบอกให้ คนหลาย
โอ้ยเครื่องเสียงก็เจ้าหนึ่ง
ตีนไก่พี่น้อง
บ่ไหวเนาะ
คันว่าในนี่นะยันแม่นเพราะว่า
แม่นในนี่แหละ
เออ
เขากำลังจัดโต๊ะจัดตั่งเนาะ
มีแต่คันน้อยๆอะนะมันเลยยันเที่ยวบ่ได้ บ่คือรถเฮาได้มันคันใหญ่
ซ้ำสิหลายซ้ำสิเปิดนั่นเนาะ
บ่มีงานหยังเขาเจ้าก็กินได้
เอาไป
เออนี่กินตลอดบ่
กินตลอดผู้ก็บ่แม่นว่าให้เขาเจ้าดอกหักผู้อยู่ใกล้นะบ่ได้นอนพุ่นแหละ เปิดผัดเปิดอันเครื่องเสียงรถแต่ง
มันดังมันดังกระแทกกันแล้ว
คืออยู่บ้านนอกไม่ได้แล้วเพราะบ้านคุ้ม
คือการชาวบ้าน
น้อยหนึ่งยังงานใช้แล้ว
เปิดแต่4 โมงแลงมื้อนี้ฮอด4 โมงแลงมื้ออื่นก็ยังเจอมาแล้ว
เพราะถ้าเขาได้กินเขาจะกินแบบคุ้มไปเลยนะกินแบบ
เขาเจ้าบ่ได้นอนไดลูกมาส่องอยู่ได้เขาเจ้าก็ยังนั่งแซวแซวอยู่
จะเขากินอีหยังบ่
เปิดตู้ไว้เลยเขาเจ้านอนได้เหอะ
คือเฮาไปกินตัดห่วย ไปแล้ว
เพิ่นเอาซี้นเท่าใดนี่ไอ้แคท
เอาสี่500
เอาซี้น500พุ่นเนาะ
ผมกินหลายดอกกินข้าวเบิด30สิพอข้าว
ดาดบ่นะ ตามากินบ่าวไข่บ่นี่ <laughs> กินแล้วนะ
เอามาส่งข้าวปุ้นให้ย่าอยู่นะเดี๋ยวเขามาแล้ว
ไอ้แคทเจ้าก็จะให้มีบุญบ้านเพิ่นเด้อ
เขาบอกเขาแซ่ลงในเฟซอยู่พี่น้องเอ้ยว่าคันไผอยากหยังไห้ถือมา
เอากินกับกระปุ้นอยู่แล้ว
เกิดกับน้องจูบไปเท่านั้นแล้ว เป็นนอนเธอจริง
บ่ไปเรื่องกูเหมือนกัน แล้วว่าอยากหยังก็หิวมากก็ลงซื้อไว้ดิ
ลงซื้อไว้แล้วบัดบุญบ้านเฮาก็หิวเมื่อ
ต่อไปมันก็จะนั่นและเศรษฐกิจจำแย่นะ
โอ้เนาะ
อยากกินหยังก็ซอยกัน
เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยกินสำมี
ทุกมื้อนี้
ขายแล้วรถคันดำนะ
ยิ้มนะ
แซ่บอยู่หมดจางบ่
แซ่บอยู่
ไปใส่เส้นแห่งจางบ่
แซ่บอยู่ว่าซั่น
น้อยหนึง
มันกันหน่อยนึง
อันน้ำปลาบ่
คือบ่ใส่น้ำปลาซะ
บ่ มันแซ่บแล้ว
บ่หากมันจางน้ำข้าวปุ้นน่ะก็ยอมหับอยู่ว่ามันจางเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ามันจางอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เกลือปลอม
ซีเมื่อคืนนี่นะพอดีแล้วซีเมื่อคืนนี่เอามื้อเช้านี่
สิเฮ็ดได้ซะ
พอมันเย็นเมื่อ
มาซี
มันก็ไปกินน้ำปลาลงเมื่อ
ปาด นี่งามมันน่ะนะ พร้อมกินแล้วเด้อมาเด้อพี่น้องบ่
น่ะมีตู้เย็นอยู่ในผู้ใดดีเอ้ย
หลังมือ
เป็นไงน้องมอสแซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่ลุง
แซ่บ <laughs>
แซ่บก็กินแบบแซ่บนะกว่า
กินแบบเกรงใจสิ
กินแบบเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจหลี่กินอยู่ยังสิเกรงใจ
เกรงใจนะ
กันเองวะเนี่ย
บางมัน ว้าวไม่ห้องตู้เย็นมันกระโหดเกิน
<laughs>
มันบ่ถึงสายไฟมันบ่ถึง
ป้าเขายาจนเบิดเหลือแต่พอดาวบาน
มานำลังเห็นเนาะ
มาลำลังก็สิประมาณนี้แหล้
เจ้ากินลูกมีบ่
ว
จอกได้อยู่พี่มี
อิหยังอันนั้นน่ะดาดมันบ่
อืม
โอ้
จอกไปทางนอกมาละ
เพิ่นว่าเขาไปแต่7 โมงเพิ่นว่า
ไป
ไป
บ่ดาวเฮ้ยตัวเฮาน่ะ เขาไปบุญบ้านใดเขาตื่นเขาไปกินแต่7 โมงพู้นเด้อว่าซั่นบอกเขาน่ะแม่นอยู่บ่เฮาว่าคือบ่ไปตอนเที่ยงตอนบ่ายว่ะ
เอามาจากนี้เฮาก็ยังได้กินซีอยู่เด้เฮามาจากนี้
มาคันมาสวยกว่านี้นะบ่มี
แต่มาซอยกว่านี้ก็ได้เห็นกระดูกแล้ว
กระดูกก็บ่มีแล้ว
อ่า
เบิด
เขาว่าน้ำกับปุ้นก็ยังท่านกินไก่อยู่เด้เนาะมาทำไม
โอ้ย ว่าพื้นนอซีนหาร้อยมันสิได้หลายปานใด
แห้งน้ำอยู่พี่เด้อ
แม่น
งัวน่ะมันบ่เป็นราคาอยู่แต่ว่าคันเขาเจ้ามาเฮ็ดแนวนี้น่ะมันได้ดี
เป็นราคา เบิดบ้านนี่จักโตจ้ะ
บ่แม่นงัวสองสามโตหนึ่งบ่
อืม เดือนละ500บางคนก็เอาเป็นพันพู้นเนาะ
บางคนก็250
อืม
ผู้เขาเจ้ามีเนี่ยคือเป็นพันสองพันหมดนะ
โอ้คืออันนี้บ่เว้าแล้วเนาะ
คือเฮือนหลังนี้บ่แม่นเป็นโตบ่
นี่เขาเจ้าบ่เน้นเนื้อ แนวอื่น
อืม
เน้นอัน ม่วนอย่างเดียว
เน้นเป็นแนวอื่นเนาะ
เบียร์กับคนลงเมื่อวานนี่30กว่าแก๊ส บ่แม่นลาวได้
วางเลย
ไฮนิเกน
บ้านนะเขาเจ้าบ่ให้กินติ๊กกินต่อหากบ่าวดาวนี่ม่านบ่ได้
ข้าวปุ้นน่ะสั่งในไสเกาะ ในบ้านนี่
ปุ่นแม่ใหญ่แบน
อืม
ในบ้านนี้ก็บ่เอาแล้วเนาะ
มันบ่
ข้าวปุ้นพี่น้องจัดหนักจัดเต็ม
เอาบ่
ใส่เหยื่อหลายๆ
เอาจับนะ
บัวลพา
บุรพา
ใช้มันมีใช้
มีปีได้นี่ปี
วะลายอยู่ได้บัวลพานะ
ใช้ปีนะ
พี่อยู่กับโตะพี่เตมาใหญ่บ่ละพัน
ปีก็มีอ้าว
อันนั่งช่วยปีน่ะก็แต่แรกน่ะก็ได้น้อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นั่งไปนั่งมาเลย
มันนั่นแล้ว
มันอันนั้นเด้นั่งหยอแล้วมันปั้นว้าย
ปลาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่ะ บ่ได้อันน่ะ
นั่ง นั่งหยอแล้วมันปั้นกันเริ่มแล้วบัดนี้
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว
อ้าวว่ะซอยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย
อืม ปาดโถมีขาอ่อนนำบัดนี้ปาดของแซ่บเลย แม่นจานจักหน่อยโพดบ่
คันเบามีน่ะเล่ามันบ่เอาดอกแบบนี้นะ มันก็ล่นบ่ได้
อืม
สวยก็มีได้เข็มมือ
เดี๋ยวสิไปหาเองก็ได้
เอามาเสื้อในเด้อเก็บ
อ๋อมีลูกศิษย์ลงตลาดเมื่อวานมันบ่มีลูกศิษย์ปลา น้ำข้าวปุ้นนะต้องใส่ลูกศิษย์ปลามันถึงแซ่บ
แม่นลูกชิ้นอื่นมันบ่เข้า
แม่น
เออมันบ่เข้ากันมันบ่
กันเลย
ถ้าลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหยังน่ะบ่
มี มันบ่เข้ากัน
เข้า สดแบบแซ่บๆให้เบิ่งดู อืมบัดนี้คักกันเนาะได้คนน่ะ
เออเว้ย
แต่บ่ต้องล้างเด้อข้อยสิต่อ
อืม
ประหยัดน้ำบ่
อือประหยัดประหยัดบ่ต้องล้าง
จริงไฟสหัวอยู่ตลาด
จักไผ
เอาอีกบ่มัด
ที่เดือบ่เบิด
เป็นอะไร จางหรือเค็ม
เอาน้ำปลาบ่
กินซำนี้แหละมันจังบ่แพ้ไต
เออ
ให้ล่างอีกบ่นี่
อ้าว
อ้าว
ปลาไว้โลดนี่สิล้างซอยดอก
ปลาไว้หันแล้ว
ล่างเลยมัด
<laughs>
ได้ขนมมุก
กินต่อมอดขนมมกก็มี
ได้บ่งว่ากระดูกบ่นะฮะ
โย
พ่อ
ได้เด้
อือหือกินไปแล้วแซ่บเลย
ฮัลโหล
ไปเลย
บังคับไปใช้
อยู่วัดบ่เขาเปิดนี่หรืออยู่ไส
นี่นะนี่ บ่ได้อยู่ในวัด ได้อยู่ในเดิ่นตลาดนี่
ไม่ใช่บักเตี้ยนะ
เขาก็ขายของยังอยู่แถวนี้บ่
บักสไลเดอร์ก็อยู่ฟากทางบ่อนนั่น
ให้อีนี่เอามันเข้ามา ข้อยสิเอาออกเมือดอก เออ บ่ต้อง
ลาเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ข้อยก็บ่พาลงรอดเลย